เลือกรุ่นนะครับแท็บเล็ต เป็นหัวเว่ย แปดจุดสี่ ครับตัวนี้ ก็จะเป็นฟิล์มที่แผ่นใหญ่หน่อยนะครับ ก็ตัดได้ทุกตัวนะครับตั้งแต่ iPad นะครับ แล้วก็ เป็นมือถือนะครับแล้วก็แท็บเล็ตทุกรุ่นนะครับ หลังจากสั่งตัดแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำงาน ไม่นานนะครับ แล้วเราก็จะได้ฟิล์ม ที่ตัด ตรงกับรุ่นนะครับ ก็ทำความสะอาดจอนะครับ ก่อนจะติดนะฮะ ตัวนี้เป็นฟิล์มใสนะครับมันจะมีทั้งฟิล์มใสฟิล์มด้านแล้วก็ ถนอมสายตานะครับ เวลาตัดมันก็จะเป็นบล็อกออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นรุ่นๆนะครับ ตัวนี้สั่งตัดได้ครับสามารถทักแชทมาได้เลยครับสั่งตัดไปติดเองได้ครับ ทาบฟิล์มลงไปให้ตรงกับจอนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือกันกระแทกนะครับ กันกระแทกได้ดีนะครับ นิดๆหน่อยๆนะก็ไม่แตกหรอกครับ หลังจากนั้นแล้วก็เข้าล็อกแล้วก็เราก็ดึงนะครับแผ่นฟิล์มขึ้นมา ใช้แผ่นรีดนะครับ ฟิล์มตรงกลางก็จะเป็นฟิล์มแท้นะครับ รีดออกครับ นะครับเนียนนะครับรีดครั้งเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับติดง่ายๆเองนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจจะสั่งซื้อนะครับ ก็โทรถามหรือทักแชทได้นะครับ ก็จะมีราคาส่งให้นะครับไปติดเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็แกะแผ่นบนออกครับ แผ่นตรงกลางก็จะเป็นฟิล์ม สำหรับติดจอไปเลยครับ นี่ครับ ใสครับ ผ้าเช็ด ก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน กับจอนะครับ ตัวนี้จะไม่ลดสีจอนะครับ ทัชสกรีนก็ลื่นนะครับ ฟิล์มเหนียวนะครับ ติดง่ายนะครับ เสร็จแล้วครับใสปิ้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ